สวัสดีค่ะพบกับช่องน้องวิภาเครื่องทั่วไทยช่องการติดต่อนะคะเบอร์โทร065 946 7028ค่ะหมือดีไลน์0 6 5ย4 6 7 0 2 8เหมือนกันนะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะวันนี้เป็น EP ีที่296นะคะรายการละว200บาทมาชมพักกันค่ะรายการแรกนะคะ ในการที่สองค่ะในการที่สามนะคะ ในการที่สี่ค่ะในการที่ห้านะคะ ในกันที่หกค่ะในกันที่เจ็ดนะคะ ในการที่8ค่ะ ดูแลชอบดูแลใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะสุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพเครื่องทั่วไทยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะ